ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ย จำปาดงนะคะ โอ้นี่นะคะ
รอลุงด้วยให้ป้าใส่ให้ลุงด้วย
มีอะไร
นี่คืออะไรลองดู
ใส่ชุดไม่ลองไง
โอ้
เอาเร็ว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 เดี๋ยวให้ไม่
เดี๋ยวทำไมต้องมือสั่นอย่างนั้นมันคืออะไร
คืออะไรมันคืออะไร
รู้หรือยัง
ตาปานบอกแล้วว่าเป็นของฝากจากคุณสมร มาจาก USA ก็ลงไปทางนี้สิก็มีมารยาทเป็น ได้ยินแต่สาวป้านบอกว่าหมวกใบนี้ราคา5 หลัก ตัวเลข5 หลักครับ
ห้าหลักจริงห้าหลักจริงบวกกัน
สองใบใช่ไหม
สองใบ
สองใบ5 หลักแสดงว่าหมวกใบหนึงเกือบ5-6,000นะมั้ง
อันไหนของลุงอะไรของอันนี้ของป้า
ลุงเนี่ย
ลุง
นะของป้าของป้าของกับป้าใส่เก่าแล้วใบสีน้ำตาลเปลี่ยนใบใหม่ให้
ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวบอกนะว่าใบเทียมตายแกก็ซื้อให้อ่ะใช่ไหม
ใช่
ป้าใส่ประจำมาก
ใช่เห็นป้าใส่ประจำแกบอก ไม่เคยทิ้งเลย
เออจริงๆอ่ะจริงๆอ่ะ
ใช่ไหม
คือ
ครับ
หมวกอ่ะมันใส่ดีไงแล้วมันสีน้ำตาลเป็นสีที่เราชอบ
เก็บไปทางถึงจะมี
เราก็เห็นป้าใส่ทุกวันก็บอกว่าต้องเปลี่ยนใบใหม่ใบเก่ามันก็ยังใช้ได้อยู่ค่ะ ใช้ทุกวัน
ดูป้า
ของแท้ของแท้
อืม
คอส
ป้าใส่ดูหน่อยดิ
คอสเลย
ยังจำได้เอาใบสีน้ำตาลเป็นของแกนะ
อ๋อ
ใส่
ที่ป้าใส่
แกเห็นป้าแตนใส่แล้วแกดีใจ
เออ
สั่นแล้วตอนนี้ ดูป้า
หมวกอ่ะเดี๋ยวหมวกแกใส่หรือเปล่าแต่ป้าชอบไงเป็นใบสีน้ำตาลอ่ะป้าใส่ตลอดเลย
ลุงหันมาส่งมามีสีขาวกับสีน้ำตาล
ข้างในเขามีไอ้นี่กั้นด้วย เดี๋ยวยังเปื้อนเพราะว่าเหงื่อยังไม่ได้อาบน้ำ
อุ้ยมันมีกลางชื้นด้วย
มียาออกนะป้า
ไม่ใช่ออก
ป้ายาออกนะลุง
ใบนี้หนากว่าน่าจะหนากว่าใบที่แล้วหรือเปล่า
ใช่
ใบนี้หนากว่าสีน้ำตาลนะหรือว่าสีน้ำตาลมันแบบเราใช้นานแล้ว
กว่า อันนี้มัน
ขอบคุณนะครับ
ใช่ไหม
คุณสมรกันทวงศ์นะครับ
5,000 กว่าใบนี้นะ
ที่ให้เรามีโอกาสได้ใส่ของที่มีราคาสูงที่สุดนะครับที่เคยมีมา
ตาปันบอกใบละ5,000 กว่าไอ้มดนี่มันต่อยคางป้าปั๊บเลย ขอบคุณคุณสมรนะคะ ผมก็ผมชอบใส่หมวกอยู่แล้ว เพราะว่าเราปิดหัวร้านด้วยบางครั้ง ก็เลยชอบใส่หมวกวันนั้นเพราะว่ามันจะเป็นแบบนี้ไง มันจะเป็นแบบเหมือนกับบังแดดได้หน่อยๆด้วย แล้วก็ใส่แล้วมันพอถ่ายรูปแล้วมันดูดีใบสีน้ำตาลอันนี้ก็ได้มาไม่เปลี่ยนนะคะใบเก่ายังใช้ได้อยู่
อันนี้128 US
ไม่ใช่150
128ใบนี้128ก็ตกอยู่ที่3,000 กว่า 4,000
128คูณ
ป้าหรือเปล่า
34นะตอนนี้
34.20
ดูสิของใครโทรศัพท์ใครแล้ว
พอไหมอ่ะ128
อืมราคาเนาะ
สวย
ของป้าสวยมากเลยเนาะ
ลุงก็หล่อ
ใบสีน้ำตาลนะใส่จนแบบ
เบาดีใส่จนเก่า
เบามันเบาบางแล้วก็ป้าใส่มันด้วยความนั่นแหละ
ใส่แว่นกัน
หนูก็มองไม่เห็น
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากเลย
150
ใบเก่าก็ไม่ทิ้งย้ำอีกทีนะใบเก่าก็ยังใส่ได้
เออนั่นแหละ150บาท
ได้หมวกสวย
อันนี้ก็เอาไว้ใส่เวลาไปงานแบบไปงานไปอะไร
5,000 กว่าใบนี้5,000 กว่า
แพงไม่ก็ของป้าใช่ไหม
แต่ว่าของป้า
แพงกว่าของลุงเพราะว่ามันใบใหญ่กว่าแล้วก็
ใช่หนากว่า
มันหนากว่าด้วยนะนี่หนากว่าใบสีน้ำตาลจริง
เห็นป้าใส่ตลอด
เห็นป้าใส่ประจำเนาะเพราะว่าป้าใส่ประจำนะคะหมวกใบ
ลุงไม่มีแว่นตาใส่ไม่งั้นเลย
เหมือน
แกมองไม่เห็น
เหมือนแบบ
เท่ากัน5,000 กว่าเหมือนกันสองใบ
สองใบนี่เป็นหมื่น
หมื่นกว่า
สวย
สวยมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
เดี๋ยวกล้องกำลังเยอะๆเดี๋ยวมอบเรียวเมื่อกี้มอบให้ลุงไป4,000แล้วนะครับ
มอบให้
มอบต่อมอบต่อ
เดี๋ยวจะมอบต่อโอ้ยไม่พอ
เดี๋ยวเหรอ
ป้าทอนด้วยนะ อันนี้คุณอิสระมา1,000คุณพี่พาราดีด้วย1,000ให้มา500
ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
อีก1,500นะครับ ทอนด้วยนะ
ทอนด้วยนะ
ฮะไม่มีให้มาทอนเลยทำไงอะไปเลยดีกว่า อันนี้ก๋วยเตี๋ยวนะคะสำหรับหลาย ๆ คนที่ร่วมลงทานมาจริงๆมันมีตั้งต้นอยู่ทีเนี้ย ถ้าหากว่ามันคือเราซื้อของมาแล้ว ถ้ามันเกินจากของเนี่ย เราจะขออนุญาตแจ้งแม่ FC เลยนะคะว่าเราอาจจะไปร่วมที่วัดต่อไป
ครับ
วัด
ที่ผ่านพี่นวัดมา4,000
ครับ
เพราะว่า
พี่แอนอีก 600
ไม่เป็นไรพอดีป้าออกตังค์ไปก่อนแล้วไม่เป็นไร
เมื่อกี้คุณนงนุชแจ้งมาจะร่วมมาอีกนะครับเดี๋ยว
คือถ้าใครที่แบบเรายังไม่อยู่แล้วถ้าร่วมนะคือ เราจะมีโรงทานอีกที่วัดอะไรนะ
วัดอะไรไม่รู้ที่อำเภอหนองแสง
แสงทองแสงทองอะไรนะ
ครับ
วัดที่วัดของ
เคยไปทอดกฐินมา
เราเคยไปทอดกฐินทีเนี้ยมันจะมี
แสงทอง วัดป่าแสงทอง
เราก็จะไป
แสงทอง
เอาส่วนนั้นเนี่ยไปใส่ตรงโน้นด้วย
2,000แล้วถ่ายรูปไป
โอเคจ้ะโอเค
โอ้
ที่ป้าออกตังไปก่อนนี่ก็คงจะแบบว่าโอเค
ครับ
ก็คนละจะได้คนละแบบเล็กน้อยไปยูทูบเบอร์คนละถ้วยสองถ้วยไปอะไรเงี้ย
บางคนก็มีมา100นึงก็มี200ก็มี300ก็มี1,000นึงก็มี
ถ้าจะมองนะบางทีเราไปทำบุญเนี่ยทำบุญบางทีว่าเราแบบมันถ้ามันทันมันไวจริงๆคือทำโรงทาน เพราะว่าเราทำไปปั๊บเขาได้กินแล้วเขาอิ่มเลย
ขอรายชื่อเลยนะ
เขาได้กินแล้วเขา
เท่าไหร่
อิ่มถ้ามันอร่อย
จดชื่อไว้แล้วครับ แต่ว่ายังไม่ได้ชื่อมาให้เดี๋ยวจะรวม
นั่นแหละคือบุญที่เราได้ทันทีเลย
ลุงจะได้พูดขอบคุณได้
นี่คือโรงทานนะในความรู้สึกป้านะไม่รู้ว่าใครคิดเหมือนป้าหรือเปล่า คือโรงทานเนี่ยจะเห็นผลไวมาก คือเราทำเสร็จปั๊บเขาได้ทานได้อิ่มท้อง คือเข้าได้แล้ว
ลงทานเขาเบรกมือไม่อยู่แล้วล่ะดูท่าทางอ่ะ
อิ่มท้อง
เออ
ถ้างั้นถ้าไปบ้านได้ชิ้นคงจะแบบได้เยอะแหละอะไรประมาณเนี้ยแต่เรามาดูกันก่อนว่าหักลบแล้วมันจะเหลือเท่าไหร่แล้วค่อยเอาไปต่อลงทานที่บ้านไอชิดกัน
ครับ เดี๋ยว
อย่างเดิม
นะครับป้า
ทำลงทานคือทำแล้วเห็นผลเลย คนทำเหนื่อย แต่คนกินมีความสุขเราก็ได้
คนให้
ตรงนั้นมาด้วยก็คือผลบุญที่เราได้ทำไป
ก็ดีใจ
ทันทีเลย
ค่ะเราก็เป็นผู้ดำเนินการ
เอาน้ำไปด้วยตรงนี้นะพี่
เอาน้ำไปด้วยเนาะมีน้ำก็เอาน้ำไปด้วย
กินก๋วยเตี๋ยวเผ็ดแล้วก็กินน้
ครับ เดี๋ยวดูก่อนคุณนงนุช
พรุ่งนี้ก็ขอแรงตั้งแต่เช้าเด้อ
ฮะ
พรุ่งนี้ขอแรงแต่เช้า
ครับขอแรงแต่เช้าครับ
ก็
ำพี่อมก็บอกอยู่แม่พรุ่งนี้ขอข้าวเช้าด้วยนะ
ครับผม
ข้าวเช้าให้
สวัสดีครับ
นึงนะครับป้าอย่าเพิ่งไปนะกล้องอย่าเพิ่งไปนะครับ
เอารถตู้ไปแหละ
เดี๋ยว
ขอบคุณ
ครับเอารถกระบะใส่
ขอบคุณคุณสมรนะคะ
โอเคครับ
มื้ออื่นวันอย่างอ๋อพฤหัส
ลงทานอ่ะ คือเราทำแล้วเรารู้สึกว่าเขาได้ทานเลย คือเราบุญที่เราได้ร่วมทำคือได้เห็นได้ผลทันตาเลยนะทุกคน
หลังมัน
ยิ่งเขาคนมาเอาเยอะเท่าไหร่ ก็ยิ่งได้เยอะเท่านั้น
พอดี โชคดีมีตังค์
ฮะ
ครับ
ขอบคุณนะคะนี่จะเก็บไว้ก่อนนะ ยังไม่ได้เอามาใช้เพราะมันยังใหม่
คุณ
อุ้ยใส่เลยพรุ่งนี้นะป้า
อู่ลุงเจริญการช่างชลบุรี
คุณนงนุชอู่ลุงเจริญการช่างชลบุรีค่ะทุกคนก็มีอีก2,000นะคะ ลงทานพรุ่งนี้
อันนี้บอกคุณสมรไว้เลยนะว่า จะยังไม่ใส่ตอนนี้จะเก็บไว้ก่อน
มันยังใหม่อยู่มัน
จะได้ของใหม่ก็เอาไว้ใส่งานที่นั่นหน่อย
ใส่ไปที่8เนาะ
ฮะ
ที่8
อ๋อ
ไม่ได้ใส่ไปนู่นหน้านู่นแหละ
โอ้ใส่เดือนพฤศจิกา
ต้องใส่แบบ
อันนี้เดี๋ยวถอด500นะครับ
ไม่มีทอนอะทำไงได้อะ
เลือกแลกได้
มีอยู่มีอยู่
แลกว่าแทนแลกย่าชีได้ย่าชีมี
อยากจะแลกเลย
แลกต้องแลก
ตามที่วัดมาก
แลกได้เดี๋ยวเพราะในกระเป๋ามันหมดแล้วเดี๋ยวจะไม่มีแล้ว
บอกไม่มีสิมันมีน้อย
ไม่มันเอาไปออกไปหมดเลยแหละมันเนี่ยมันมีอยู่ตังค์อ่ะ
มีบุญก็อยากมีส่วนร่วมกับเขา
เออนั่นแหละมีอยู่
เขามาให้เมื่อกี้ใครเอามาให้พี่ลุง
นะครับ คือทั้งหมด
ของจากพี่แอนสามท่าน FC ส่งมา
เดี๋ยวนี้ลุงใช่ไหม
คุณเอก
เดี๋ยว
ลุงแล้วเนาะ
มีพี่เอก มีคุณสมคิด คุณชุน
เพราะว่าวันนี้ป้าไปซื้อของคือ
ไอ้
ของเราทั้งหมด
ชื่อมา
แล้วก็หักออกแล้วก็ร่วมกันไปคนละเล็กละน้อยไปทุกอย่างก็ซื้อมาแล้ว
คุณนงนุช2,000 บาทนะครับ สุดท้ายเมื่อกี้นี้นะครับ
นี่เก็บก่อนนะคะ เดี๋ยวหายค่ะ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะสำหรับของขวัญตอนเย็นวันนี้ เขาเรียกว่าเคิมเคิมแล้ว
ป้าคงจะยิ้ม
ได้ยินเสียงยาที่เอ๊ะป้าแตนป้าแตนมารับของก่อน ขอบคุณมากค่ะ
เรื่องเจริญการช่างเซอร์วิสนี่ส่งรูปมาให้ดูนี่อู่ใหญ่มาก
อู่ใหญ่มาก เดี๋ยวไม่ใช่ให้ดูอู่แล้วให้เราไปเข้าอู่แล้วแบบว่าดังนั้นเดี๋ยวจะรถจะได้ซ่อม
เข้าไปได้มีอะไรเข้าไปนะครับ
เข้าไปเยี่ยมเยียนได้นะแต่เราไม่เข้าไปซ่อม
สำหรับคลิปนี้ก็
เข้าไปได้มีความ
คลิปลงแต่เพียงเท่านี้
ใครๆก็แวะได้
FC อยู่ทางชลบุรีก็ไปสนับสนุนกันนะครับ
อู่รุ่งเจริญ